นิทานอีสปเรื่อง หมาป่ากับเงา หมาป่าตัวหนึ่งออกจากรังด้วยความฮึกเหิมและหิวกระหาย ขณะที่มันวิ่งลัดเลาะไปตามแนวป่า ดวงอาทิตย์ที่กำลังลาลับขอบฟ้า ก็ส่งเงาของเจ้าหมาป่าทอดยาวออกไปบนพื้นหญ้า เงานั้นดูใหญ่โตกว่าตัวมันจริงถึงร้อยเท่า หมาป่าชะงักฝีเท้า แล้วหันไปมองเงาตนเองด้วยแววตาเปล่งประกาย ได้ไงเนี่ย มันร้องขึ้นด้วยความดีใจ ดูสิว่าข้าตัวใหญ่แค่ไหน ใหญ่เสียจนดูเหมือนข้าคือยักษ์แห่งป่าเลยทีเดียว ขณะมันยืนยืดอกภูมิใจในเงาตัวเอง นกฮูกตัวหนึ่งที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้ใกล้ๆก็เอ่ยขึ้น เงาเจ้าก็แค่เงา มันโตเพราะดวงอาทิตย์ต่ำลงต่างหาก อย่าหลงไปเลยนะ แต่หมาป่าหัวเราะเสียงดัง เจ้าก็พูดไปเถอะนกฮูก ข้านี่แหละคือผู้ยิ่งใหญ่ ลองนึกดูสิ ทำไมข้าต้องวิ่งหนีเจ้าสิงโตตัวจ้อยด้วย ข้าจะแสดงให้ทุกตัวเห็นว่าใครกันแน่ที่ควรเป็นราชาแห่งผืนป่านี้ มันหรือว่าข้า นกฮูกถอนหายใจ คำเตือนของข้าคงเบาเกินไปสำหรับหูที่เติมเต็มด้วยความหลงตัวเองแล้วสินะ หมาป่าไม่สนใจคำเตือนใดๆ มันวิ่งไปบนลานหญ้า เปิดเผยตัวกลางที่โล่ง ร้องคำรามเสียงดังท้าทาย สิงโต ถ้าเจ้ากล้าพอ ออกมาสู้กับข้าตัวนี้ แต่พริบตาต่อมา เงาอีกเงาหนึ่งก็พุ่งเข้ามาจากมุมป่าอย่างเงียบเชียบ ยังไม่ทันที่หมาป่าจะหันกลับไปมองอย่างถนัด เจ้าสิงโตก็กระโจนเข้าใส่ด้วยความเร็วสูง ตบเพียงครั้งเดียว หมาป่าก็ล้มฟุบลงโดยไม่ทันตั้งตัว นกฮูกบินวนอยู่เหนือร่างของเจ้าหมาป่าที่นอนแน่นิ่งและพึมพำเบาๆ เงาอาจใหญ่โต แต่ตัวจริงต่างหากที่เจ้าควรรู้จักให้ดี เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าปล่อยให้จินตนาการทำให้หลงลืมความเป็นจริง เพราะโลกนี้ไม่ได้วัดกันที่เงา แต่วัดกันที่ตัวจริง หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่อง mamemi และมิ้มก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ